นี่คือเรื่องราวระหว่างฉันกับลูก และสับประรด ฉันไม่ได้เรียนหนังสือ ไม่รู้ว่าต้องพูด ต้องสอนแบบไหน ฉันรู้แค่ว่าต้องทำให้ดู ให้เขาเห็นเป็นตัวอย่าง
เป็นไงล่ะ อร่อยกว่าไอติมอีกใช่ไหม
จ้ะแม่ น่าทำขายนะแม่เนาะไอติมสับปะรดนะคะ ไอติมสับปะรดไหมคะ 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 แม่ ทำไมไม่มีใครซื้อเลยอ่ะ
งั้นลองไปดูที่ตลาดว่าเขาขายกันยังไง
พริกไหมจ้ากองละห้าสามกองสิบจ้า
หมูปิ้งจอมทัพหมูปิ้งอร่อยอร่อยครับหมูปิ้งจอมทัพจ้า
พริกกองละห้านะคะสามกองสิบจ้า
สับปะรดไหมคะ สับปะรดหิมาลัยค่ะ ไม้ละห้าบาทค่ะ สามไม้สิบบาทนะคะ สับปะรดไหมคะ
พอเห็นเขาได้สังเกตได้ลองทำเอง วันนี้ฉันสบายใจแล้ว ที่เห็นเขาทำได้แบบนี้ และมั่นใจว่า วันข้างหน้าถ้าไม่มีฉัน เขาจะยืนได้ด้วยตัวเขาเอง
อัชราภูลสวัสดิ์ได้รับทุนจากโครงการสานรักจนจบปริญญาตรีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แรงบันดาลใจจากครอบครัวสร้างการเรียนรู้ที่ไม่รู้จบ สานรักจาก เอ ไอ เอส